อึ้งยิ่งกว่าอึ้งนะครับล่าสุดนะครับก็ได้มีข่าวว่อนโซเชียลกันจริงๆนะครับสำหรับคลิปเสียงที่ถูกปล่อยออกมาซึ่งต่างก็บอกว่าเป็นคลิปเสียงของนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับแพทองธารที่ได้มีการยกโทรศัพท์พูดคุยกับฮุนเซนนะครับผู้นำของกัมพูชาซึ่งคลิปเสียงนะครับก็เป็นทางฝั่งของกัมพูชานะครับที่ปล่อยออกมาซึ่งฮุนเซนเองก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าตัวเองเป็นคนอัดเสียงในการสนทนากับนายกของไทยและก็ได้มีการปล่อยคลิปเสียงออกมานะครับบอกว่าปล่อยออกมาเพียงประมาณ9นาทีกว่านะครับยังไม่ใช่ฉบับเต็ม และก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีการตัดต่ออะไรแต่อย่างใดนะครับซึ่งชาวไทยของเรานะครับก็ได้ออกมาคอมเมนต์และก็วุ่นโซเชียลเลยนะครับในช่วงนี้ก็เป็นกระแสดราม่าจริงๆโจมตีมากๆนะครับ อันนี้นะครับก็ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังเสียงคลิปนะครับในการคุยโทรศัพท์ของนายกกับฮุนเซนนะครับก็บอกได้เลยว่าอึ้งมากๆถ้าคุณผู้ชมอยากฟังคลิปเสียงนะครับก็ไปหาดูได้ในโซเชียลนะครับก็ได้มีการแชร์กันออกมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่าสื่อสำนักข่าวต่างๆนะครับก็ได้มีการแชร์คลิปเสียงนี้ออกมาด้วยกันเช่นกันนะครับ อันนี้นะครับก็ผมได้ฟังแล้วนะครับก็อึ้งจริงๆอึ้งทึ่งเสียวมากๆนะครับโดยคลิปเสียงนี้นะครับเมื่อหลังจากที่ได้มีการปล่อยออกมาไม่นานนะครับก็ได้มีข้อโต้แย้งกันนะครับในช่วงเปิดออกมาแรกๆนะครับคนก็ไม่เชื่อว่าเป็นคลิปเสียงก็บอกต่างก็บอกว่าเป็นคลิปที่มีการตัดต่อและก็ใช้ AI ทางฝั่งกัมพูชาก็ต้องการที่จะปั่นกระแสของไทยเรานะครับแต่ว่าล่าสุดเองนะครับ Facebook ส่วนตัวของฮุนเซนนะครับก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่าในช่วงเย็นของวันที่ 15 มิถุนายนข้าพเจ้าได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีไทยเป็นเวลาทั้งสิ้น 17 นาที 6 วินาทีโดยมีคุณเคลียงหวดทำหน้าที่ล่ามแปลภาษาตามธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดหรือการบิดเบือนในเรื่องทางราชการจำเป็นต้องมีการบันทึกเสียงการสนทนาไว้เพื่อความโปร่งใส รวมถึงเพื่อใช้เป็นข้อมูลภายในของกัมพูชาเองด้วย ภายหลังข้าพเจ้าได้เผยแพร่บันทึกเสียงการสนทนาระหว่างข้าพเจ้ากับนายกรัฐมนตรีไทยให้กับบุคคลประมาณ 80 คนซึ่งรวมถึงสมาชิกคณะกรรมการถาวรของพรรคคณะทำงานวุฒิสภาทีมสภาแห่งชาติคณะทำงานด้านการต่างประเทศหน่วยงานด้านการศึกษาและการสื่อสารกลุ่มงานชายแดนและสมาชิกกองทัพในนั้นอาจมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับนายกรัฐมนตรีไทย ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการสนทนาผู้นำไทยก็ได้ออกมากล่าวหาผู้นำกัมพูชาต่อสาธารณชนว่าดำเนินการเมืองอย่างไม่เป็นมืออาชีพและเคลื่อนไหวทางการเมืองผ่านเฟซบุ๊กซึ่งถือว่าขัดแย้งกับสิ่งที่พวกเขาพูดไว้ เกี่ยวกับเสียงที่รั่วไหลออกมาข้าพเจ้าได้สังเกตว่ามีเพียงประมาณ 9 นาทีเท่านั้นที่ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะ ดังนั้นหากฝ่ายไทยต้องการบันทึกเสียงฉบับเต็มข้าพเจ้าพร้อมที่จะเปิดเผยเสียงการสนทนาทั้งหมดความยาว 17 นาที 6 วินาที โดยไม่มีการตัดต่อใดๆเนี่ยนะครับก็เป็น คลิปเสียงที่จริงนะครับไม่ใช่สิ่งที่ตัดต่อจาก AI ซึ่ง ฮุนเซนเองนะครับผู้นำของกัมพูชาก็ได้ออกมายอมรับและบอกว่าตนเป็นผู้อัดเสียงในการสนทนากับผู้นำไทยของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับนายกแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับก็ได้มี การออกมากล่าวนะครับกรณีมีคลิปเสียงหลุดคุยสมเด็จฮุนเซนนะครับโดยมีเนื้อหาพาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่ 2โดยยอมรับว่าเป็นคลิปเสียงจริงนะครับแต่เป็นเทคนิคในการเจรจาต่อรองแก้ปัญหา ยั่นนะครับแค่เจรจาเพื่อต้องการสันติภาพเท่านั้นต่อไปไม่มีการคุยกันส่วนตัวแล้วเพราะมีปัญหาในเรื่องของความไว้ใจนาทีนี้ถ้าดิฉันเป็นฝ่ายตรงข้ามกองทัพจริงๆทำไมต้องรอกองทัพก็ไม่รอสิก็ไม่ใช่ไงและก็ยังบอกนะครับว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะความต้องการของท่านจริงๆคือความนิยมในประเทศโดยไม่สนว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรเมื่อผู้นำสองท่านคุยกันส่วนตัวแต่มีการอัดคลิปแล้วปล่อยมาแบบนี้แน่นอนแหละว่าดิฉันไม่ได้ปล่อยก็ตามนั้นจะได้เข้าใจจุดประสงค์เราแค่เจรจาเพื่อต้องการสันติภาพต่อไปไม่มีการคุยกันส่วนตัวแล้วเพราะมีปัญหาในเรื่องของความไว้ใจนาทีนี้ถ้าดิฉันเป็นฝ่ายตรงข้ามของกองทัพจริงๆทำไมต้องรอกองทัพก็ไม่รอสิก็ไม่ใช่ไงเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่นายกแพทองธารชินวัตรของ ไทยเรานะครับได้ออกมายอมรับว่าคลิปเสียงที่มันถูกปล่อยว่อนโซเชียลณตอนนี้นะครับเป็นคลิปเสียงที่ จริงนะครับไม่ใช่ AI หรือว่าการตัดต่อแต่อย่างใด หลังจากที่ฟังคลิปเสียงนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับซึ่งคอมเมนต์ของชาวไทยของเราต่างก็เป็นไปเสียงเดียวกันนะครับ <laughs> ว่ายังไงนะครับก็ให้คุณผู้ชมไปอ่านเอาเองนะครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่มันล่อแหลมและก็อ่อนไหว ต่อ ผมมากๆนะครับก็ให้คุณผู้ชมไปหาอ่านเอาเองนะครับซึ่งผมเชื่อว่าในโลกโซเชียลหรือว่าอินเทอร์เน็ตตอนนี้นะครับคงหาไม่ยากเลยนะครับคอมเมนต์ของชาวไทยและก็คลิปเสียงที่มันถูกปล่อยออกมา 17 นาที 6 วินาทีนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆเถอะครับเผื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะฟังในคลิปนี้ซึ่งคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทยของเรานะครับก็เดือดมากๆนะครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าสุดๆฟังแล้วของขึ้นนี่หรือคำว่าผู้นำประเทศ มุมมองต่อมาครับบอกว่าฟังกันหรือยังน่าจะให้ย้ายสำมะโนครัวไปอยู่เขมร ถัดมานะครับบอกว่าชิบหายแล้วนายกของไทยคือไม่ไหวแล้วแหละ ถัดมานะครับบอกว่ามีแฉคลิปเสียงด้วยบันเทิงมากตัวตลกจริงๆ มุมมองถัดมาครับบอกว่าสองครอบครัวตัวปัญหาเคลียร์กันไม่ลงตัวที่ซวยคือประเทศชาติ ถัดมานะครับบอกว่ากลยุทธ์ของฮุนคือคงอยากให้ไทยทะเลาะกันเอง ถัดมานะครับบอกว่าทรงเดียวกับคนที่โดนบอกเลิกก็เลยต้องแฉคลิป นี่คืออาการของคนกำลังจะพ่ายแพ้ไปต่อไม่ได้ มุมมองถัดมานะครับบอกว่าท่านแม่ทัพได้ยินยังเวรกรรมประเทศจริงๆ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปเสียงที่มันถูกปล่อยออกมาในโลกโซเชียลนะครับมีการพูดพาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่2ของเราด้วยนะครับไม่รู้ว่า เป็นยังไงนะครับถึงได้พูดพาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่2อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถ้าได้ฟังแล้วนะครับของขึ้นจริงๆนะครับโมโหจริงๆเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงเล็กๆน้อยๆกันนะครับว่าพูดคุยกันยังไง
Hello, can you hear me, Uncle?
Yeah ហួត
ได้ยินแล้วนะพี่มวด
ហួតចូលមកណា
បានលឺបានលឺពុកបាទចូលហើយ ពុកចូលចូល ហើយពុកបាទ
លឺលឺ លឺ លឺ
លឺ
លឺនៅ
បាទពុកបាទ
នៅនៅ
បាទពុកបាទ
នេះ
สักถามว่า เป็นยังไงบ้างสุขภาพดีหรือเปล่า
គាត់ក្មួយសុំសួរពុកមាថាមិនដែរសុខភាពល្អអត់សុខភាពមិនដែរ
អត់អីទេល្អទេសូមអរគុណ ថ្ងៃនេះថ្ងៃណែអីបុណ្យឪពុកផង
អឺ បាទពុកបាទจริงๆเนี่ยท่านเนี่ยเป็นคนที่อยากได้เรื่องเสถียรภาพมากท่านนายกแต่ว่าทหารเนี่ยมันมาปิดด่านก่อนอะไรก่อนนะมันเริ่มต้นก่อนกดดันก่อนฉะนั้นต้องคุยกับทหารพร้อมไหมมีแต่การเปิดด่าน
พร้อมค่ะ
ทางนี้ตามหมดทางนี้ตามทางนี้ตามหมดฮะ ทางนี้ตามหมดเลยท่านครับ
พร้อมค่ะ คือเราเปิดให้ได้อยู่แล้วพี่มัวแต่มันต้องเป็นการบอกว่าเราตกลงร่วมกันว่าเราเปิดไงพี่เพราะถ้าไม่อย่างนั้นอะของอิงอะ
ครับผม โอเคครับ
ของอิงอ๋อยอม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 หมดไงอิงก็คือจะโดนเพราะว่า
โอเคเข้าใจ
คือเพราะตอนนี้มันเลยมาถึงเรื่องก่อนด่านแล้วอะค่ะ
គាត់ ថាគាត់សុំពុកមួយចោះអឺដោយសារតែបើសារករណីថាថៃបើកអីចឹងអត់មានថាការទៅជែកគ្នាអានៅក្នុងសង្គមថៃហ្នឹងវាកាន់តែវាយទៅខាងស្អីក៏ព្រមស្អីក៏ព្រមខ្មែរដោយអ្វីក៏ពីជេគាត់ថ្ងៃក៏ចង់តែមានថាឥឡូវមេមេហ្នឹងចាប់ដើមយល់គ្នាហើយនិយាយគ្នាហើយបើកហើយក្នុងនោះដែរពុកពេលដែលខ្ញុំនៅមួយរដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជាជាតិបើថាពុកឯកភាពមួយអ៊ីងគាត់ថាគាត់ចង់ទួអារម្មណ៍ទីថាទៅជែកហើយជើងគោកទៅជែកតែបន្តិចទៅហើយប្រកដីបដ ாய் អ្វីដែលដំភូមិថាទៅជែកខ្ញុំ
អត់ទេខាងនេះអត់ចរចា ទេ
បាទពុក បាទពុក បាទ
ខាងនោះ អ្នកផ្ដើមខាងនោះអ្នកបង្កើត បញ្ហា ហើយមកឲ្យ
បាទពុក បាទ បាទ ពុកបាទ
ចង់ លើកចង់មកលើកមុខលើកមាត់ខ្លួនឯងហើយដើម្បីឲ្យតម្លាក់ឲ្យខាងនេះអត់បានទេអត់ចរចាទេរឿង ហ្នឹង
បាទ ពុកបាទ
គឺខាងនោះត្រូវ ធ្វើ មុនតែម្ដងគឺខាងនេះអត់ចរចាទេប៉ុន្តែខាងនេះសន្យា ថា
បាទ ពុកបាទ បាទ ពុកបាទ
ខាងនោះអនុវត្តដកបទបញ្ជាក្នុងការបិទទល់ដែនហើយគឺខាងនេះ
เนี่ยนะครับก็เป็นคลิปเสียงที่มันถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลนะครับที่บอกว่าเป็นเสียงของนายกไทยและผู้นำของเขมรนะครับมีการคุยเจรจากัน ซึ่งในเสียงนี้เองนะครับนายกไทยก็ได้ออกมายอมรับแล้วนะครับว่าเป็นคลิปจริง และก็ฮุนเซนเองนะครับก็ได้มีการมาโพสต์ บอกว่ามันเป็นคลิปเสียงจริงนะครับที่ได้มีการอัดไว้ตอนที่ได้มีการคุยกับผู้นำไทยของเรา หรือว่านายกไทยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับว่าคลิปเสียงนี้มันจะถูกแชร์ในโลกโซเชียล ซึ่งอันนี้ก็เป็นถ้าฟังแล้วนะครับ มันก็ไม่ไหวจริงๆนะครับที่จะต้องฟัง เพราะว่าในเนื้อหาบางส่วนนะครับ ก็เป็นเนื้อหาที่มันละเอียดอ่อน และก็เป็นเนื้อหาที่ มันชาวไทยของเราฟังแล้วรู้สึกว่า ไม่สบายใจนะครับที่ไปพูดแบบนั้น อันนี้นะครับก็ถ้าหากว่าใครนะครับที่ฟังหรือว่าได้ดูแล้วนะครับ ก็ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่า ในจากคลิปเสียงที่ฟังนะครับมีความคิดเห็นกันยังไงเอาละครับสำหรับ EP นี้ก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ